เนี่ยครับมันมีอยู่สองด้านนะครับไหลลงไปรวมกัน
ขาอันนี้งานแรกไม่เนี่ยเมี่ยง
ก็คนไทยมาเที่ยวกันเยอะครับตอนผมมานี่ก็มีรถทัวร์จากคณะเมืองไทยมาสองสองคันรถ นะครับเป็นหุบลงไปข้างล่าง ชันมาก นะครับว่างๆนะครับเพื่อนมาเที่ยวนะครับห่างจากปากเซมาประมาณหลักสามสิบแปดครับจะมาถึงตรงนี้พอดีนะครับ มาเที่ยวปากเซแล้วคนไทยอาจจะรู้จักสถานที่อื่นก็ผมแนะนำสถานที่นี้ด้วยนะครับสวยงามครับบรรยากาศดีนะครับ ชมบรรยากาศกันต่อ นะครับป่าไม้เขายังเขียวมากเลยเยอะมากเลยนะครับป่าหนาแน่นเลยนะครับว่างๆมาเที่ยวกันนะครับแล้วต่อไปก็ติดตามเล็กนะครับนำเที่ยวกับเพื่อนๆไปในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ